ครับสวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตก สามสี่ วันต่อเนื่องครับ ฝนตกมีผลต่อการเลี้ยงปลาหรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่าฝนตกมีผลต่อการเลี้ยงปลา แล้วก็มีผลต่อระบบไบโอฟลอคครับ นักเลี้ยงปลานะครับ เมื่อฝนตกต้องคอยระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเมื่อฝนตกแล้ว ระดับออกซิเจนจะ drop แล้วก็จะทำให้ปลาไม่ค่อยกินอาหาร ปลาไม่ค่อยกินอาหารนานๆเข้าปลาก็จะตายครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสในการเปลี่ยนน้ำให้กับ การเลี้ยงปลากดเหลืองครับ เราเลี้ยงปลากดเหลืองในบ่อผ้าใบบ่อพลาสติกนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนน้ำเลยครับ แล้วหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตครับว่าปลากดเหลือง นะครับ จะมีขนาดความโตสักเท่าไหร่ สักครู่เดียวครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราทำการ ถ่ายน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังเติมน้ำกลับครับ อ่า เรามาดูสภาพปลากันดีกว่า ว่าปลาจะมีลักษณะประมาณไหนอย่างไรนะครับ นี่คือปลากดเหลืองครับ ลักษณะเฉพาะของปลากดเหลืองมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาจะเป็นปลาค่อนข้างจะตื่นตระหนกง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะไปกองกันอยู่ที่เดียวนะฮะ สังเกตดูเขาจะไปอยู่กันเป็นกลุ่มแออัดอยู่อย่างเงี้ยครับ นี่คือปลากดเหลือง ผมเลี้ยงปลากดเหลือง แต่ว่าผมมีการแซม ปลาอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะครับ อ่า มีปลานิล ปลานิลนี่ตัวขาวเลยครับ นะฮะ เพราะว่าเราเลี้ยงในระบบไบโอฟลอคนะฮะ มีปลาสวายด้วยนะฮะ ปลาสวายด้วยนะครับ แล้วก็มีปลาตรงอยู่ที่กลางจอนะฮะ ตอนนี้ก็คือเป็นปลา เทโพครับ ทดลองปลาเทโพประมาณ สี่ห้า ตัว มีปลาหมอเล็กน้อยนะฮะ มีปลาหมออยู่ประมาณสัก สิบกว่าตัวนะครับ นี่คือสภาพปลากดเหลืองครับ เดี๋ยวเราจะตักปลากดเหลืองมาเพื่อมาวัดไซส์วัดขนาด แล้วก็ชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าปลากดเหลืองที่เราเลี้ยงมามีขนาดความโตเท่าไหร่แล้วนะครับ อ่ะ เอาสวิงมาผู้ช่วยนะครับ นี่ปลาจะตื่นตื่นตื่นตระหนกง่ายนิดหนึ่งนะครับ นะอ้าวเราตักมานะครับ สุ่มมาเลย โอเค เดี๋ยวสักครู่ครับ เราจะไปทำการชั่งน้ำหนัก ให้ดูครับว่ามีขนาดความโตเท่าไหร่นะครับ ครับนี่คือปลาอายุสองเดือนกว่าๆเลยครับ นะฮะ ขนาดลำตัวเลยครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่นิ้ว ถึงห้านิ้วนะครับ ประมาณสี่นิ้วถึงห้านิ้ว สุขภาพของปลาครับดูใกล้ๆครับ นะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะ สุขภาพของปลาก็ตัวก็ ลำตัวก็โอเคครับ นะฮะลำตัวก็โอเค นะครับ ความยาวก็อยู่ที่ สี่นิ้วถึงห้านิ้วครับ เดี๋ยวเราจะชั่งปลานะฮะสักสิบตัวนะครับ ให้ดูครับว่าปลาสิบตัวมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปดูครับ ครับนี่คือปลากดเหลืองอายุ สองเดือนกว่าๆครับสิบตัวครับน้ำหนัก สองร้อยกรัมครับ นี่คือขนาดปลาสิบตัวมีน้ำหนักสองร้อยกรัมก็ ตัวละยี่สิบกรัมครับเดี๋ยวเราจะนำปลากลับไปปล่อยกลับเหมือนเดิมนะครับเอาไปเลี้ยงเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวผมจะมีวิธีการของการลดความเครียดปลาโดยการใช้เกลือและลด คลอรีนในน้ำประปาโดยการใช้เกล็ดกำจัดคลอรีนสักครู่เดียวครับ แน่นอนครับเมื่อเราเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเป็นการลด ความเครียดของปลาครับ เหมือนเดิมครับสูตรของการเลี้ยงปลาของเราก็คือเราใช้เกลือครับ ผมชั่งเกลือมาประมาณสองขีดครับ แต่ถามว่าเราใส่เกลือได้เยอะไหมผมใช้น้ำประมาณหนึ่ง หนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับหนึ่งลูกบาศก์เมตรนิดๆนะครับเพราะพื้นที่ของผมเนี่ย หนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า เมตรครับใส่น้ำสูงประมาณห้าสิบเซนห้าสิบกว่าเซนครับก็ประมาณสักหนึ่งลูกบาศก์เมตรผมก็ใช้ประมาณนี้แหละครับก็คือ สองขีดครับ ใส่ได้เยอะกว่านี้ไหมครับก็ไม่เกินห้าขีดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการลดความเครียดของปลาได้ครับแล้วก็เกลือก็สามารถที่จะ ฆ่าแบคทีเรียบางตัวได้นะ เกลือสามารถใช้ในการเขาเรียกว่า รักษา อาการ ปลาที่เป็นแผลหรือเป็นอะไรได้นะครับแต่สำหรับการถ่ายน้ำปกติทุกทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นการ ลดความเครียดของปลานั่นเองครับ ทุกครั้งที่เรามีการเปลี่ยนน้ำเราก็ซื้อเกลือมาครับเกลือก็ เป็นเกลือแกงทั่วไปนะครับก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ สิบกว่าบาทนะครับนอกจากที่เราจะ ใช้ในส่วนของตัว เกลือในการลดความเครียดแล้วนะครับเราก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัว สารกำจัด คลอรีนที่อยู่ในน้ำประปาครับเพราะเราใช้น้ำประปาในการเลี้ยงครับ สารกำจัดคลอรีนหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะฮะเราใช้ไม่เยอะนะ ประมาณสักช้อนหนึ่งนะฮะช้อน ช้อนกินข้าวนะฮะประมาณนั้นนะฮะ นะฮะเราก็ใส่ลงไปนะครับ นะฮะ เพียงแค่นี้ครับ ตัวผลึกหรือตัวเกล็ด กำจัดคลอรีนก็จะทำหน้าที่ ในการลดคลอรีนในน้ำประปาเราก็ใช้น้ำประปาในการเลี้ยง ปลาได้แล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งน้ำไว้อย่างนี้ครับประมาณสัก เจ็ดแปดชั่วโมงครับแล้วก็จะเริ่มให้อาหารปลา นะครับแล้วก็หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งวันครับ ผมก็จะทำการ ทำไบโอฟลอคให้กับปลาครับ สำหรับการทำไบโอฟลอคและการทำอาหารปลากดเหลืองเดี๋ยวผมจะกลับมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ คารักคลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับ